อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการต่อตัวเซ็นเซอร์วัดระยะ 2 ตัวนะครับ โดยการเปลี่ยน Address นะครับ set address ให้ใหม่ทีละตัวจะได้ไม่ชนกันนะครับ ก็ อันนี้จะอ้างอิงตามตัวเว็บ Adafruit นะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีบอกวิธีการอยู่ก็คืออันดับแรก ให้เซตเซนเซอร์ทุกตัวเนี่ย ให้เป็น low ก่อน แล้วก็ค่อยเว้น 10 ไมโครวิแล้วก็ค่อยเป็น high อันนี้ก็คือต้องการจะรีเซ็ต เซนเซอร์ทุกตัวนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ข้อ2เนี่ยก็คือให้ เซนเซอร์ตัวแรกที่เราจะเซต address ใหม่เนี่ยก็ให้เป็น high นะครับขา x ชัด เสร็จแล้วก็ไอตัวที่เหลือก็เป็น low ถัดมาข้อ 4 ก็คือใช้ lock begin นะครับเพื่อเราก็เซต address ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเปิดเซนเซอร์ตัวที่ 2 มา แล้วก็ใช้ lock begin อีกทีดึงเพื่อเซต address ให้ตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็เท่านี้แหละครับ ก็คือในข้อ 7 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมี เซนเซอร์มากกว่านั้นนะครับ ก็ตัวที่ 3 4 5 อะไรเงี้ยก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ คราวนี้ใน ตามที่ขั้นตอนเมื่อกี้นี้เนี่ยก็เลยมาทำเป็นโค้ดนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ย เซตขา x ชัดก็เป็น output ขา 4 ขา 5 นะครับ ก็อันนี้ผมใช้ไอตัวเบอร์ 0 กับเบอร์ 1 นะครับ จะได้ต่างกัน ล็อกก็ประกาศมา 2 ตัว 0 กับ 1 นะครับ เพราะว่าแทนเซนเซอร์แต่ละตัว แล้วก็ตามตัว ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ขั้นแรกมาปุ๊บเนี่ยก็เซตขา x ชัดให้เป็น output แล้วก็ reset ตัวเซนเซอร์แต่ละตัวโดยการเซตขา x ชัดเป็น low แล้วก็ delay 10 ไมโครวิแล้วก็เซตกลับมาเป็น high ใหม่นะครับ คราวนี้ผมก็เลยเซต delay ไว้อีก 10 ไมโครวิด้วยจะได้ชัวร์ๆคราวนี้ ถัดมาก็ ไล่เซตทีละตัวนะครับ โดยอันดับแรกผมจะเซตผมตั้งเป็นเบอร์0นะครับ ตัวแรกเป็นเบอร์0เพราะนั้นไอตัวที่เป็นเบอร์1ผมจะเซตเป็น low ก่อน ให้มันเหลือแต่เบอร์1เออโทษทีให้เหลือแต่เบอร์0ไว้นะครับ คราวนี้ก็ในตัวของเบอร์0เนี่ยผมก็จะแทนด้วยไอ้ล็อก0ที่ประกาศไว้ข้างบนเมื่อกี้นี้ แล้วก็ begin เซตค่า address ใหม่เข้าไปในที่นี้คือ 30 นะครับ จากนั้นก็ ปรับไอตัว เซนเซอร์เบอร์1ก็คือตัวถัดมาเนี่ยให้กลายเป็น high เมื่อกี้เราเป็น low ใช่ไหมคราวนี้ก็เซตให้เป็น high แล้วก็เราก็เซต address ของตัวเนี้ยก็คือใช้ล็อก1แทนละก็เซตเป็นอย่างตัวอย่างนี้ก็คือ 31 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยเซนเซอร์เบอร์0จะเป็น address 30 เซนเซอร์เบอร์1จะเป็น address 31 นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่งเซตทั้งเบอร์0เบอร์1เนี่ยให้มันอ่านค่านะครับ แล้วก็พอใน loop ข้างล่างเนี่ยก็จะทยอยอ่านค่าก็คือดูเช็คว่า ไอตัวเบอร์0เนี่ยมันอ่านเสร็จหรือยังเบอร์1อ่านเสร็จหรือยังถ้าอ่านเสร็จทั้งคู่แล้วก็ให้โชว์ ค่าเซนเซอร์ออกมาก็คือจะเป็นเบอร์0 read length แล้วก็เบอร์1 read length นะครับ เท่านี้เองก็delay ไว้นิดหน่อยเดี๋ยวมันจะอ่านเร็วไปนะครับ ก็สัก300 microsec อันนี้สำหรับทดลองนะครับ ก็ ตัวนี้ ก็มาต่อวงจรนะครับ เมื่อกี้บอกว่าขา X ชัดเนี่ยต่อกับ 4 กับ 5 ใช่ไหม ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ขา 4 กับขา 5 ก็จะเป็น สีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ ก็จะต่อเข้าไปที่ X ชัดแต่ละตัว ขา X ชัดจะอยู่ด้านขวาอยู่แล้วนะครับ อันนี้โทษทีลืมบอกเซ็นเซอร์ VL 53L0X นะครับ ส่วนไอตัว ขาไฟเลี้ยงขากาว SCL SDA เนี่ยเราก็จำหากันทั้ง 2 ตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็จำเข้ากับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วย อันนี้ตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตมีนะครับ คราวนี้มาดูในของผลลัพธ์บ้าง อันนี้เปิด Serial Monitor มาก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นละ 2 ตัวที่วัดขึ้นมา คราวนี้ผมลองเอามือบังตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นบังตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าที่อ่านได้นะครับ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์0นะครับ ค่าก็จะน้อยลงแล้ว คราวนี้สมมติว่าผมเอานิ้วออก ค่าก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้ลองบังตัวที่0โทษทีตัวที่ถัดมาบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าค่ามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ คราวนี้ลองเอานิ้วออก ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้น คราวนี้พอบังทั้งคู่ ค่าก็จะน้อยลงทั้งคู่เห็นไหมครับ เหลือบังตัวศูนย์ตัวเดียว ตัวเบอร์หนึ่งก็จะขึ้นมา หรือว่าบังตัวเบอร์หนึ่งตัวเดียว ไอ้เบอร์ศูนย์ค่าก็จะขึ้นเบอร์หนึ่งค่าก็จะน้อยนะครับ ตามนี้ก็แสดงว่าตัวเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้สามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับ ก็อาศัยการเปลี่ยน address เอาครับ